มาตามนัดค่ะคุณกฤษณะนะคะทักทายกันนะคะหนูนี่นานี่ก็อยู่มีกาค่ะดึกแล้วตอนเนี้ยแนนคุณกฤษณะทักทายนะคะสวัสดีครับคุณยายมีนาขอบคุณนะคะที่มาแวะทักทายขอบแล้วใช่ไหม <laughs> นอนดึกอีกแล้วป้าก็มามาตามนัดค่ะเดี๋ยว พรุ่งนี้ไปทำงานอีกไหมเดือพักอีกอันนี้ก็หายากหายากกี้ยหน่อยแล้วก็จะค่อยๆไปด้วยเพยนะเพื่อน,นโอ้โหแค่พันกหวยเองคิดดูแล้วเมื่อไหร่จะไปถึงฝั่งนะ่ยนี้ใหญ่เนี่ยคุมตะปานปลาเนี่ยบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะรับทรัพย์เยอะ ทำอาหารอะไรวันนี้ป้าไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเดี๋ยวจะไปเยี่ยมดูหาดูอาหารหน้าอร่อยอร่อยสิสวัสดีค่ะจันทวงศ์สวัสดีนะคะคุณจีราพรจันทวงศ์มาแล้วสวัสดีนะคะเลขมงคลเลขมงคลไอร้อนเออช่วงเอเครื่องร้อนไม่ได้เรา็เพิ่งเปิดไม่นานเองนะเปิดเสียงกันท้อเสียงกัน จะค่อยไปด้วยเพนะเพื่อนโอ้โหเทพพันกว่าเองคิดดูแล้วเมื่อไร่จะไปถึงฝั่งนะขอให้ทุกคนไปถึงปังๆกันเร็วๆนะคะทำอะไรก็ตามให้ประสบผลสำเร็จกันหนึ่งครับค่ะแม่แนนแม่แนนสวัสดีทักกายคุณกิจณนะนะคะสวัสดีจ้าจับมือกันมาเป็นเพื่อนกันทักกายกันเวลานะครับไปเยี่ยมไปพูดคุยคุยปากกัน มันตากินถิ่นกระแกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานอีกไหมเดี๋ยพักอีกอันนี้ก็ไอน้ำตึมเลยใส่ต้องลบเกมทิ้งลบเกมทิ้งก็ไม่ออกโฆษณามันเข้าแล้วทำไมดีอืดี ต้องปิดเน็ตหยุดหยุดสะดุดแล้วใช่ไหมหยุดสะดุดได้ยังเพราะว่า,าอยู่ข้างในห้องหนูประกาด้วยสมุดน,นะคะไปเรืวอเรออันนี้ไม่มีประการไปเอาประกามาดินสอก็ได้สวัสดีค่ะไม่นอนเลยสวัสดีครับเช่นกันนะคะผมยินดีที่ได้รู้จักครับคุณิณิชนะตอบกลับคุณนีนาแล้วนะคะ ดูแลตัวเองด้วยร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะหนูนี่นาหนนีนาถ้าเดหนูไปพักผ่อนไกลยอยู่ก็น่าเกียดเนาะสวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะคุณนีนาแม่แม่แนนลูกยังอยู่ไหมลูกยังอยู่ไหมคะมันยังดังอีกบอดังอีกไหมมีต้ไม้มกันเป็นเพื่อนกันกัน กันเวลานะครับไปยียไปพูดคุยทุกปากกันมันปากินเหี้กันพยายามสลับที่สลับไปกันไม่งั้นก็รับมาแล้วเขามาแล้วเขาก็มาเยี่ยมบ้านตัวเองตัวเองไม่ร้อยแล้วอันนี้ลองโทรไปสิไอคอนชื่อสวัสดีค่ะเอา้าตื่นแล้วเหรอสวัสดีเช่นกันครับเป็น กันน้อไปถึงไหนแล้วสวัสดีค่ะยานดังไหมคะหรือดังแต่เสียงพัดลมขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจทักทา,ายแตะเอาับโอเคไหมทีเนี้ยโอเคนะเปิดพัดลมใส่มันเ, ok เริ่มเย็นหน่อยละ แล้วอย่าโลด,ดเดยอะเลยกว่าจะปัน่นกว่าจะทำให้มันขึ้นมาได้เนี่ยก็เหนื่อยเดี่ยงเอาเหมือนกันกลูกหายยังเลยหายหรืยอยังเนาะหายหรือยงังจริงๆเลยสัญญาณโทรศัพท์อเอ้แม่ไงไอ้นี้มันคานจังเลยประมาณสองร้อยกว่าค่ะเพื่อนน่าจะมาล้หละ โอ้ยเร็วๆเถอะใจจะขาดอยาจะดูซิว่าอันจะติดขัดอะไรอีกทนะคะที่มาแวะมาเวียนมาเยี่ยมมาเยือนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณดังไอ้นี่อยู่น้มันก็จะลดอยู่เรื่อยๆด,ดีแต่ว่าของป้ารถไม่เยอะรดอย่างมากก็สองร้อยขอให้ทุกคนไปถึงปังๆกันเร็วๆนะคะ ทาอะไรก็ตามให้ประสบผลสําเร็จยังไอ้นี่อยู่เนี่ยมันก็จะลดอยู่เรื่อยๆด,ด,ด,ดีแต่ว่าของป้ารถไม่เยอะรดอย่างมากก็สองร้อยาเกมเล่นเกมมาโฆษณาเข้าเยอะแยะก็จะกําลังหาวิธีลดไปเยี่ยมให้ให้ใหใหคร,บ,ครบก่อนแล้วก็จะวนไปไว้าหาอีกทางหนึ่ง รีบไปปั่นมันขึ้นเปิดตาไว้นะคะมุกดูงานค่ะขอบคุณมากค่ับคุณมุกขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ,คคะ,คะ,คะ,คะไปไปไปมะไปเอยดำดินดำดำว่าในน้ำกว่าจะได้ยาชช่ไหมยังคะผ่านรื้ยังนอ้นองแม่มุก ถายคุณกฤษณะนะคะคุณกฤษณะสวัสดีค่ะไม่รู้ไม่รู้เปิดไว้ก่อนมุกเดี๋ยวก็จะไปอยู่แล้วสุดาบุตรนะันแล้วสงสยัยสงสัยเด็กน,ในงไงเนี่ยเนี่ยะด นแป๊บเดียวท่านล่ะจะไม่เกี้ยงเสื้ออุตส่าหบุกนะัแต่ว่าเฟียก็โอเคละใกล้ๆเข้ามาแล้วเราก็รอดูก่อนอุ้ยตกแผลไม่นอนเลยสวัสดีครับเช่นกันนะครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับคุณกิตินะตอบกลับคุณนีนานแล้วนะคะยังไม่ไนอนใช่เหมหรือไม่ สวัสดีค่ะสวัสดีจะต้องดูสิกดไปตรงไหนก็โฆษณาวิ่งเข้าวิ่งเข้าได้ช่องทางจะปิดเสียงตรงนี้ล้วสัญญาณตรงไหมคะตรงหรือยังคะแม่ก็จะลองเปิดอีกนะสัญญาณตรงแล้วค,อค,อคอ่อยๆกระเดือดไปเดือดไปเกรดเไปไปต่อเส้นะ เเด็กลงเลินดำตึมเลยใส่ต้องลบเกมทิ้งลบเกมทิ้งก็ไม่ออกโฆษณามันเข้าแล้วทำดีนี่ต้องปิดเน็ตไปพักผ่อนไปดูแลตัวเองหึกงแล้วทางว่าน่ะทางอเมริกาเตรียมตัวนอนได้แล้วอ ส่งไปเนะี่ยมันไม,ไม่ไม่ตรงกันขอให้ทุกคนไปถึงปังปังกันเร็วๆนะคะทำอะไรก็ตามให้ประสบผลสำเร็จลูกหายยังเลยห,หายหรือยังเนาะห,หายหรือยังเห็นทานข้าวทานปลาทานข้าวอะไร อันนี้ทานข้าวกับอะไรคะเอ้ะบะหมีห่แล้วลองดูที่ว่ามันจะลบอีกมไหมสักสองชั่วโมงขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจาทายแต่เอาลับเองมันจะผ่านด่านผ่านตอนผ่านเกมอะไรไป จะต้องไในมี่สักพักหนึงลหละม้านอันเหมือนเขานี่แป๊บเดียวท่านละจะไม่เกี่ยงเสืออุตส่าบุกนายคุณนี่นานนะคะนีนนาคุณแม่น้องแนนแม่แนนน้องฟอร์ดแม่น้องฟอร์ดเขาทักท,า,ทายแล้วเองมันจะผ่นานด่านผ่านตอนผ่านกีอะไรไป โอ้ยตายตายตายเป็นเกมปิดนะปิดไฟฟ้แล้วดววูดิเกมมันจะเข้าไหมสวัสดีค่ะพี่น้อง